อยู่นี่ขายอะไรดีสุดพี่ เป็นเมนูแนะนำ
ก็ลูกค้ากินทุกเมนูอ่ะแต่มังกรลุยไฟเป็นเมนูแนะนำ
มังกรลุยไฟคืออะไรเอ่ย เป็นกระดูกเหรอ
ใช่ค่ะเนื้อติดกระดูกค่ะ
เออเอามังกรลุยไฟ
แต่ตอนนี้หมดนะคะขอบคุณค่ะ
หมดหมดหมดขายดี
อะไรนะ มังกรลุยไฟหมด
มาเย็นไงหมดแล้ว
เอาบะหมี่ต้มยำก็ได้ครับ อ๋อ we are at Ta pae egg noodle at Kranuan district นี่ครับ Ta pae egg noodle ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ Ta pae ปากระเบิดครับ แซ่บปากระเบิด นี่ opposite of KTB Bank in Kranuan district อ๋อ นี้ทำให้ใครครับเนี่ย
นี่ค่ะที่ตรงนี้
อ๋อ
เป็นทะเลรวม
โอ้มีหอยด้วย
ใช่ นี่ปกติเรามีกุ้งด้วยพอดีกุ้งหมด
อ๋อผมมาเย็นไปเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ปลา
ปลาค่ะ
ครับ ผมเอาพิเศษเลยนะของผมที่บะหมี่หมูกับปลาผสมกันอ่ะ
ค่ะ
อ๋อนี่น่าจะเป็นน้ำสต๊อกครับ That is stock. This is seafood egg noodle with just seafood. They got fishes, shell, squiddy. Steamed fish with chili, the special sauce. This is fish meatball, and this is it's like snack. Fry is like mini dumpling eat with noodle. ขอบคุณครับ
ครับผม
ชิมก่อนปรุงนะครับ
มีหอยด้วยลืม
เฮ้ยพี่หันไข่ไปด้านนู้นให้หน่อยดิ หมุนไข่ไปด้านนู้นให้ดิ
ใคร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 
ไข่ปลาหมึก
ใคร กูกินหอมไหม
ได้ผมกินให้พี่ได้
ใส่มาเยอะเลยให้แต่หอมนะเนื้อปลาไม่ให้
ได้ นี่ครับ พี่หนึ่ง he doesn't like spring onion. Okay. What we got here: fresh pork, fresh fish, pork meatball, egg noodle, and onsen egg.
โอ้โห
เป็นไง
สุดยอด
จริงเหรอ
อืม อืม <laughs>
โอ้ยโทษพี่ โดนจริงเหรอ เข้าตาพี่เหรอ อื้อหือ
เป็นไง
อร่อยจริงไม่ต้องปรุงครับ
เขาไม่ต้องปรุงนะ
No need any seasoning.
มันชนกัน
Yummy yummy. อร่อย รสชาติเผ็ดครับ It's spicy but very good. It's creamy with the milk. So good. ไม่ต้องปรุงเลยอร่อย
อืม
นี่ปลาหมึกครับ ลูกนี้ อร่อยนะร้าน
ขอกระดาษครับน้องกระดาษ
ก็ได้หมดพี่
อืม เอาทิชชู่เอาทิชชู่แทนกันได้ น้องปู่ไปไหนอ่ะ
พี่ตู่พี่ตู่ไปแมคโคร
ซื้อของนคร khon Kaen
ใช่ค่ะ
ซื้อปลา ซื้อปลา
ซื้อเกี๊ยว ปลาเขาจับจากน้ำบาหลวงเมื่อกี้
อ่ะ
ผู้เล่นพูดจริงไปมั่วข้อมูลมั่วนี่
ไม่ใช่บาหลวงบาหลวง
บาหลวง
เดี๋ยวกลับ khon Kaen ไปไปกินอีก
ไง
บะหมี่เกี๊ยว ข้าวหมูกรอบ
หนองท่าท่า
สุดยอดครับ super สุโกย So far so good. อร่อยไหมครับพี่
หืม
อร่อยไหม อร่อยไหม เอาหน่อยดิ อย่ากลัว นะ
เงาพอแล้ว
ผมแบ่งกัน ร้านนี้อร่อยครับผมแนะนำเป็น ปลาเนาะปลาอร่อย
อืม
I recommend to order fish noodle very good. ขอบคุณครับที่ติดตามครับก็มาได้ครับร้าน Ta pae ครับก๋วยเตี๋ยวปลาอร่อย
tomyum ก็อร่อย
กลับ khon Kaen ด้วยกันไหมเนี่ย
ไป ประมาณ
ว่าจะไปกินในเกาหลี
หัวใจพี่อยู่คนนวล เอาไปเรียนไหมอ่ะถูกไหม
ไป
วันนี้ไหม
ไป อยากแทงนุกก่อน
เสาร์วันเสาร์จะจัดให้ น้องเป็นคนกระนวนเหรอ อ๋อ คือรู้จักตู่มาก่อนแล้วก็มาทำด้วยกัน
แล้วสรุปเขาเป็นคนที่ไหน
อืม นะ สูตรก็มาจากเหนือ
ชัยภูมิ
สูตรก็มาจากเหนือไหมเหรอ
ฮะเหนือ khon Kaen ไปหน่อยนึงอะมาจากอุดรอะ
อืม ใช่ไหมสูตรมาจากเหนือใช่ไหม อืม
ก็สุดเชียงใหม่ เออก๋วยเตี๋ยวเชียงใหม่มันอร่อยเว้ย ผมกลับทางไหนดีวะพี่แรลลี่นะ แรลลี่กลับเลยนะ
อืม อ่ะกินให้หมด
แล้วพอถึงตรงนั้นต้องเลี้ยวป่ะไม่ต้องเลี้ยวตรงเลย
ตรงไหน
ถึงทาง
ถ้าจะออก
จะโคกสี
ให้ออกเข้าสีตรงอย่างเดียวเลย
พี่ว่าออกโคกสีหรือไปทางแรลลี่
มันแล้วแต่ว่ามันต้องผ่านอะไรที่ทุกทาง ขึ้นกับอูจะไปทางไหนถ้าอูจะไปทาง โรงพยาบาลศรี ก็กลับทางค่ายทหาร
เออ
ถ้ากลับทางเทคโนไทยก็กลับทางนี้ มันแล้วแต่ระยะทางเท่ากันจับไมค์ดูแล้ว
ก็จะไปแมคโคร khon Kaen นะ
หืม
ไปแมคโคร
ไปเลย รีบไปนะ
เขากลับมาก่อน
อืม
อ้าวขอบคุณครับที่ติดตามครับสนุกมากเลยครับ Thanks for to follow my video. Very good food, very good taste. โอลีเท่าไหร่เนี่ยพี่ ขอเลี้ยงพี่หน่อยวันนี้
รายการ100
390
120อันนี้40 160 บาทค่ะ
อ่ะ
นี่เอานี่
อันเนี้ยไปเลยไปเลย
อ่ะ
ไปเถอะอันเนี้ย
เอานี้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยง
เฮ้ยพี่
เอาไว้เลี้ยงพาวิเลียนภูมาแล้วกัน
เอางั้น
800เตรียมเงินไว้เลยมึง
มีบัตรเต็มทุกบัตรรูดมันทุกบัตร อร่อยไม่อร่อยก็ดูพี่หนึ่งกินแล้วกันนะ
อืม ซีฟู้ดอร่อย
Good or not good, look at him. <laughs> Very good. Enjoy eating. Thanks for watching. Don't forget to press subscribe to get more new video. Bye bye. Bye bye ครับแซ่บหลาย.